หมากขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานลั่นผมพร้อมแล้วและเราพร้อมแล้ว วันนี้ที่รอคอยหมากปริญเซอร์ไพรส์ขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานลั่นผมพร้อมแล้ว และเราพร้อมแล้วท่ามกลางเพื่อนๆวงการบันเทิงแห่แสดงความยินดี ขอแสดงความยินดีกับคู่รัก MK พระเอกหนุ่มหมากปริญกับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ที่ควงกันไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงต่างแดน ที่ทำเอาแฟนๆรวมถึงคนในวงการต่างลุ้นโมเมนต์หวานเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน สิ้นสุดการรอคอยเมื่อหนุ่มหมากโพสต์ภาพสาวคิมสวมแหวนเพชรเม็ดโตพร้อมเขียนข้อความว่า We decide on forever ใช่ครับผมพร้อมแล้วและเราพร้อมแล้วด้านสาวคิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความเช่นกันว่า I said yes to my best friend and the love of my life ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆที่แห่เข้ามาแสดงความยินดีกับคู่รัก MK กันอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณภาพหมากปริญ ขอขอบคุณภาพ IG Kimmy_Kimberly ภาพแหล่งข้อมูลข่าว TNN ออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ